มาจ้ากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกัน ช่วงว่างใดก็ยากเนาะจ้าซอยเพิ่น ซอยเป็นแม่ครัว งานขาวดำเนาะจ้า แซ่บนำกันคาแต่ยากเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวนำกันเด้อจ้า ลวกผัก ผักกันจอง แซ่บ มีทอดปลานิลพร้อม ปลานิลน้อย อันนี้ก็ซุปบักมี่ อุ้ย แซ่บ มันต้มพะโล้พี่น้อง หัวจะแล้วพี่น้อง หัวจะแต่ไม่กินข้าวไม่กินข้าวบ้าน กับข้าวมาจากบ้านงานนะพี่น้อง ไม่ได้ซื้อดอกไม่ได้เฮ็ด เฮ็ดอยู่ว่าได เฮ็ดแต่เอามาแต่บ้านงานเนาะพี่น้องเนาะ ไปเป็นแม่ครัวให้งานเพิ่นซอยเพิ่นทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ ฝีมือข่อยเองแซ่บ มากินนำกันจ้าแซ่บเหมือนกันเด้อ แซ่บ หาแต่ยากบ่ได้ไปตอบคอมเมนต์พี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง แซ่บหลาย ว่าจะได้นั่งกินเต็มที่ข้าวมื้อนี้ ล้างถ้วยล้างชามเฮ็ดแนวอยู่แนวกินซอยเพิ่นเนาะพี่น้องเราก็ได้บุญเนาะพี่น้องเนาะ คนรู้จักจ้า สนิทกัน ไปเที่ยวไปเต้นอิหยังนำเลาตลอดนะจ้าเพิ่นบ่อยู่แล้วเพิ่นก็ไปสวรรค์แล้วเนาะ ก็จั่งใดก็คิดฮอดเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้อง เลาเป็นคนมักม่วน แต่ว่าขาดเลาไปนี่ก็บ่มีผู้เปิดงานให้เนาะพี่น้องเวลาไปเที่ยวหมอลำไสก็ มีเลานี่ล่ะ เปิดงานให้ตลอดชวนตลอด คิดฮอดเลาอยู่จ้า ก็เสียใจนำครอบครัวเพิ่นอยู่ จั่งใดก็พากันรักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เราก็บ่รู้ว่าเราสิได้ไปมื้อใดดอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ รักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อจ้า เลาก็ได้กินอิ่มกินเต็มอยู่ดอกพี่น้อง เทิงกินเทิงห่อ เลาบ่แพง เลาเป็นคนบ่ขี้ถี่ มีหยังเลาก็ให้กินหมด เอามาบ้านแฮ่งดี สองถุงก็เอามาบ้านเลยจ้ะ เอามาสู่ลูกกิน สู่พี่น้องกินพี่น้อง แซ่บ เลากินอิ่มกินเต็มอยู่ดอกจ้า แม่นเลาไปเลาก็กินอิ่มกินเต็ม พี่น้องซอยเต็มที่ มีแต่คนฮักเลา แซ่บ แซ่บๆจ้า